ใดๆก็คือลำไยเด้อ หยุดจ้ะหยุดจ้ะ ไปไกลๆเด้อ พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนอย่าละอ่อนยังสอนลูกหลานอย่าไปช้าก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนเพราะมาลาไม่อยากคุยน้องกลับไปนอนเนาะพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนอย่าละอ่อนยังสอนลูกหลานอย่าไปช้าก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนเพราะมันเราไม่อยากคุยน้องกลับไปนอนนอนนะพักพักพักเธอกลับไปพักก่อนอย่าเพิ่งทักทักทักเธออย่าเพิ่งไปทักก่อนแล้วรีบไปอัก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 ใช่ไหมเหรอช่วยเห็นนะหล่อนพิรุษเลยฉุดไว้ก่อนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนนั่นละอ่อนยังสั่นลูกหลานอย่าไปช้าก่อนพักผ่อนพี่อยากน้องได้พักผ่อนเพราะมันเริ่มไม่อยากคุยน้องกลับไปนอนนอนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนเดี๋ยวละอ่อนยังสั่นลูกหลานอย่าไปช้าก่อนพักผ่อนพี่อยากน้องได้พักผ่อนเพราะมันเริ่มไม่อยากคุยน้องกลับไปนอนนอนนะไปต่อไม่สะดุดเรื่องร้องเพลงไม่มีหยุดหลุดจากคนนี้ทนพักก่อนสักนิดก่อนที่เขาจะทำร้ายหัวใจเลยเป็นพิษคิดจะพักคิสแคทคิดจะซักให้บิสเนี่ยคิดจะยักให้พักแม้แต่คิดจะรักให้ทักแชทพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนอย่าละอ่อนยังสั่นรู้แล้วอย่าไปจ้าก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนเพราะมันเราไม่อยากคุยน้องกลับไปนอนนอนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนอย่าละอ่อนยังสั่นรู้แล้วอย่าไปช้าก่อนพักผ่อนพี่อยากน้องได้พักผ่อนเพราะมันเราไม่อยากคุยน้องกลับไปนอนนอนนะ